สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันใน Hiso Happenings ค่ะ วันนี้นะคะต้องบอกเลยค่ะว่ามีเรื่องราวของน้ำหอมขวดพิเศษมาฝากกัน แต่ว่าก่อนอื่นค่ะมาอัปเดตเรื่องราวของคนดังที่เรานำมาฝากกันก่อนค่ะ ใครจะคิดว่าหลี่จือดาราแล้วก็นักร้องชาวฮ่องกงเจ้าของสมญานาม Goddess of Beauty แล้วก็เป็นที่จดจำจากผลงานแสดงมากมายทั้งหนังกู่หว่าใจและซีรีส์ศึกรักจอมราชันจากช่อง TVB ในวัย สี่สิบเก้า ปี ที่ยังสวยไม่ส่างค่ะ และหลังจากเธออำลาวงการไปอย่างปัจจุบันทันด่วนเมื่อปี สองพันเก้า หรือว่า สิบเอ็ด ปีที่แล้ว จะเป็นที่มาให้ปัจจุบันนะคะ เธอขึ้นแท่นเป็นเจ้าแม่อสังหาริมทรัพย์ และนักธุรกิจแถวหน้าในแวดวงความงามค่ะหลายอย่างที่หลายคนทราบนะคะว่าเธอประกาศลาวงการในขณะที่หน้าที่การงานกำลังรุ่งโรจน์เพื่อไปดูแลน้องชายที่บาดเจ็บสาหัสจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ในปี สองพันเจ็ด นั่นเองค่ะ และก็ดูแลธุรกิจด้านผิวพรรณของน้องชาย และนี่ก็เลยเป็นที่มาให้ในเวลาต่อมาเธอเปิดกิจการเครื่องสำอางแบรนด์ของตัวเองและตามข่าวก็บอกว่ามูลค่าในตลาดหุ้นตอนเปิดตัวเมื่อ สาม ปีที่แล้วสูงเกือบ เก้าร้อย ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ นี่ก็ไม่นับรวมกับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ที่เธอลงทุนด้วยเม็ดเงินอีกหลายร้อยล้านบาท จนมีทั้งแฟลตระดับกลางไปจนถึงระดับหรูหรา รวมถึงอาคารอีกหลายแห่งในครอบครองอีกด้วยค่ะนอกจากนี้หลังจากที่วิวาห์กับแพทริกมาร์กอภิมหาเศรษฐีฮ่องกงจากเครือสื่อ Oriental Press Group เธอก็ได้ห้องพักหรูมาที่มีมูลค่าเกือบ สามร้อย ล้านบาทเป็นของขวัญ รวมทั้งหลังคลอดลูกแฝดหญิงที่เป็นโซ่ทองคล้องใจเมื่อปี สองพันสิบ ฝ่ายชายยังซื้อเรือยอชต์มูลค่าเกือบ หนึ่งร้อย ล้านบาทให้เป็นของรับขวัญอีกด้วยค่ะ เรียกว่าเป็นคนดังที่ทั้งสวยทั้งเก่งนะคะ แล้วก็ตอนนี้เรียกว่าเป็นเศรษฐีนีคนหนึ่งเลยล่ะค่ะ